จะทำยังไงเมื่อเราอะค่ะเป็นคนแพ้ไม่เป็น เรียนก็ต้องเป็นที่หนึ่งทำงานก็ต้องเป็นที่หนึ่งคิดว่าจะต้องทำงานนั้นให้ออกมาดีที่สุด หรือฉันจะต้องทำอย่างนั้นให้ได้ชนะเลิศที่สุด รวมไปถึงถ้าร่างกายก็จะต้องฟิตหรือแข็งแรงให้ได้มากที่สุด ไม่ยอมรับในการพ่ายแพ้ กดดันตัวเองเป็นที่สุด
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ
จะทำยังไงเมื่อเราอะค่ะเป็นคนแพ้ไม่เป็น เรียนก็ต้องเป็นที่หนึ่งทำงานก็ต้องเป็นที่หนึ่งคิดว่าจะต้องทำงานนั้นให้ออกมาดีที่สุด หรือฉันจะต้องทำอย่างนั้นให้ได้ชนะเลิศที่สุด รวมไปถึงถ้าร่างกายก็จะต้องฟิตหรือแข็งแรงให้ได้มากที่สุด ไม่ยอมรับในการพ่ายแพ้ กดดันตัวเองเป็นที่สุด ถ้าหากว่าวันใดอะค่ะที่เราอะค่ะแพ้ขึ้นมาเราก็จะรู้สึกโทษตัวเองเสียใจแล้วก็ตำหนิตัวเองอย่างรุนแรง คุณผู้ฟังล่ะคะเคยมีนิสัยแบบนี้หรือลักษณะนิสัยแบบนี้หรือเปล่า รู้สึกว่าฉันแพ้ไม่ได้เลย ฉันแพ้ไม่ได้เด็ดขาด จนทำให้เราค่ะกดดันตัวเองแล้วก็อาจจะเกิดความเครียดได้ในที่สุด ถ้าหากเราอะค่ะมีลักษณะแบบนี้ คุณผู้ฟังอยากแก้ไขตัวเองหรือเปล่า เพราะวันนี้ค่ะอังคณาอยู่กับพี่อีฟค่ะ นักจิตวิทยาคลินิกที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องแพ้บ้างก็ได้ เพราะว่าการแพ้ค่ะจริงๆมันก็อาจจะไม่ใช่ข้อเสียเนาะ เพราะว่าลึกๆภายใต้เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ เรามีลักษณะแบบไหน คนใกล้ตัวที่มีนิสัยแพ้ไม่เป็นเนี่ยเขามีนิสัยหรือภายใต้ลึกๆเขาคิดอะไรอยู่ สวัสดีค่ะพี่อีฟ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หัวข้อน่าจะเบาๆหรือเปล่า แพ้บ้างก็ได้
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาพูดกันเลยดีกว่าค่ะว่าคนแบบไหนที่ถึงจะเรียกว่าแพ้ไม่เป็น
อืม คนที่ชอบเอาชนะคนอื่น คนที่รู้สึกว่าเขาจะต้องเป็นที่หนึ่งอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเขาจะเริ่มหงุดหงิดถ้าเกิดเห็นใครที่ดีกว่าเขาหรือมีอะไรที่มากกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่รวมถึงแบบลำดับที่นะแต่หมายถึงว่าในเรื่องของความสนใจถ้าใครได้ความสนใจมากกว่า
อืม อืม อื ม
หรือได้เงินเดือนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออเขารู้สึกว่า เขาต้องเอาชนะคนเหล่านี้ให้ได้อะไรเงี้ยแล้วเขาจะรู้สึกหงุดหงิดใจมากถ้าเขาเห็นคนไหนที่แบบได้ดีกว่าเขาอะไรเงี้ยหรือบางคนแบบมาในรูปแบบของคนที่แบบเป็นคนขี้อิจฉาอยู่ลึกๆ
อืม อื
อะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าเวลาเห็นใครสักคนหนึ่งประสบความสำเร็จเห็นใครสักคนหนึ่งได้อะไรที่แบบว่าเขาควรจะได้ด้วยปรากฏว่าแล้วตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็จะมีความรู้สึกอิจฉาอยู่ลึกๆก็จะเริ่มหาข้อตำหนิ
ม อืม อืม
นั่นนี่นู่นใส่คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนแบบมาในรูปแบบของการที่แบบชอบแข่งขันเหมือนที่น้องอังบอกว่าเออฉันต้องแบบอยู่ลำดับต้นๆฉันจะต้องทำได้ล้มไม่ได้เลยแพ้ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะเป็นแบบลักษณะของคนที่รู้สึกว่าแบบฉันแพ้ไม่เป็นอย่างเงี้ยหรือบางคนมาในลักษณะของการที่แบบเป็นคนที่ต้องการความสมบูรณ์แบบอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม อื
อืมเขาก็จะรู้สึกว่าเขาต้องกดดันตัวเองเพื่อทำในทุกๆแบบเวอร์ชั่นของตัวเองให้ออกมาดีที่สุดเขาจะพลาดไม่ได้เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาพลาดอ่ะเขาจะรู้สึกว่าชีวิตเขามันดูล้มเหลวจังเลยอะไรเงี้ยหรือ
ม อืม อืม
อีกอันหนึ่งที่เรามักจะเห็นในคนที่แพ้ไม่เป็นหรือแพ้ไม่ได้คือคนที่แบบรับคำ feedback หรือคำตำหนิจากคนอื่นไม่ได้หรือแม้กระทั่งคำที่แบบเขาพยายามจะแบบแนะนำเพื่อให้เราแบบดีขึ้นอย่างเงี้ยคนเหล่านี้จะเริ่มรู้สึกว่าแบบหงุดหงิดจังเลยเพราะอะไรเธอต้องมาเห็นข้อแบบเนี้ยของฉันด้วยเพราะฉันพยายามปกปิดมันอยู่ตลอดเวลาเพราะฉันเองรู้สึกว่าฉันจะต้องไม่มีลักษณะแบบนี้เพราะฉันจะไม่แพ้
อืม อืม อา อืม
อันนี้อาจจะเป็นลักษณะคร่าวๆของคนที่แบบรู้สึกว่าตัวเองแพ้ไม่เป็นนะคะ
อืม แล้วลักษณะแบบเนี้ยค่ะมักจะเกิดกับช่วงวัยไหนมากกว่ากัน
ค่ะ โหจริงๆในวัยเด็กอาจจะยังไม่ได้ชัดมากในวัยเด็กอาจจะมาแค่รู้สึกว่าการแข่งขันกีฬาคือที่สุดแล้วหรือบางทีอาการที่แบบว่าสอบได้แล้วอยู่ในลำดับที่ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันคือที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะการแข่งขันในวัยเด็กอาจจะมาในรูปแบบนั้นหรือบางคนเกิดขึ้นในบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือการที่แบบสมมติว่าเรามีพี่น้องอย่างเงี้ยแล้วเราชนะพี่ทุกอย่างหรือทุกครั้งที่เราได้แล้วเราได้ก่อนพี่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
มันอาจจะมาในรูปแบบนั้นก็ได้อะไรเงี้ยแต่มันอาจจะยังไม่ได้ชัดในเรื่องของความรู้สึกว่าฉันเป็นเด็กแล้วฉันแพ้ไม่ได้
อืม อืม
แต่มันอาจจะเป็นตัวพื้นฐานที่ค่อยๆปลูกฝังตัวเราขึ้นมาจนวันหนึ่งเราเริ่มรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันเริ่มติดตัวเราแล้วเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะต้องเป็น
อืม
the best ฉันจะต้องที่หนึ่งเสมอฉันแพ้มันไม่ได้อะไรเงี้ยส่วนวัยที่มันจะชัดเจนขึ้นไม่ว่ามันน่าจะเป็นช่วงแบบช่วงในวัยผู้ใหญ่ขึ้นมาแล้วอะเพราะเขาจะเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างมันคือความเข้มแข็งที่จะต้องแสดงออกมาทุกอย่างมันจะคือความที่แบบเขาจะต้องประสบความสำเร็จอะไรก็ได้ที่เขาจะต้องทำมันออกมาให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม อย่างวัยเด็กนี่ถ้าสมมติเขามีผลไปถึงตอนโตนี่น่าจะเกี่ยวกับพ่อแม่ด้วยไหมคะอย่างเช่นลูกอาจจะสอบไม่ได้ที่หนึ่งหรือไม่ชนะการแข่งขันพ่อแม่ก็จะไปตำหนิลูกว่าไม่ได้นะไม่ได้นะจนทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยนี่ฉันจะต้องเป็นที่หนึ่งฉันจะต้องได้ที่หนึ่งตลอดเวลาหรือเปล่า
อืมอืม ค่ะ อืมจริงๆพ่อแม่มีผลมาก
อืม
อาจจะใช้คำว่าผู้เลี้ยงดูอาจจะชัดขึ้นกว่าเพราะบางบ้านอาจจะไม่ใช่พ่อแม่เป็นคนดูแลอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นผู้เลี้ยงดูหรือครูผู้สอนนะมีผลต่อเขาหมดเลยที่ทำให้เขาแบบ
อาค่ะ อืม
เขาเรียกอะไรฟอร์มลักษณะของความคิดออกมาเป็นลักษณะของคำว่าฉันแพ้ไม่ได้อะเพราะบางทีเวลาที่แพ้แล้วมันไม่ได้รับคำชื่นชมในพฤติกรรมนั้นๆหรือบางทีชมมากเกินไปจนทำให้รู้สึกว่า
อื ม
เฮ้ยนี่แหละคือพฤติกรรมที่ฉันจะต้องทำให้มันได้ตลอดเวลา
อืม
สิ่งเหล่านี้มันหล่อหลอมให้เกิดความแบบเป็นความเชื่อเลยอะว่าสุดท้ายแล้วฉันจะแพ้มันไม่ได้ฉันจะต้องอยู่ในรูปแบบนี้เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันแพ้คำชื่นชมจะหายไป
อืม
หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันแพ้คำตำหนิติเตียนจะตามมาค่ะอืม
อืมก็เลยต้องแบบว่าอยู่ในใจเนาะว่าฉันแพ้ไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะอืม
แล้วอย่างนี้แพ้ไม่เป็นเนี่ยค่ะเป็นโรคชนิดหนึ่งหรือเปล่าเรียกว่าโรคแพ้ไม่เป็นเพราะว่าไปอ่านเจอบทความหนึ่งมาเขาบอกว่าอาจจะเรียกได้ว่าเป็นโรคแพ้ไม่เป็น
มันอาจจะอยู่ในนิยามของศัพท์ทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในตัวการเกณฑ์การวินิจฉัยโรคทุกวันนี้เราจะพยายามแบ่งมันให้มันชัดเจนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยว่าอาการที่มันเกิดขึ้นณตรงเนี้ยมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เราชัดเจนว่าคนเนี้ยอยู่ในภาวะแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แต่การที่เรารู้สึกว่าเราแพ้ไม่เป็นจนมันเป็นโรคอะมันจะเข้าไปรบกวนเราในหลายๆฟังก์ชันมากๆทั้งภาวะของอารมณ์ด้วยทั้งภาวะของสังคมด้วยทั้งการจัดการกับความเครียดที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาเองด้วยอะค่ะอืม
อืม แล้วในมุมมองของนักจิตอะค่ะแพ้ไม่เป็นกับชอบเอาชนะค่ะเหมือนหรือต่างกันยังไง
ค่ะ การที่เอาชนะกับแพ้ไม่ได้อะมันคงมีอะไรคาบเส้นกันอยู่เนาะแต่คิดว่าคำสองคำนี้มันอาจจะไม่เหมือนกันเสียทีเดียวคนที่เขาต้องการเอาชนะมันไม่ได้แปลว่าเขาจะแพ้คนอื่นไม่ได้แต่เขาอาจจะรู้สึกแย่เมื่อวันหนึ่งที่เขาไม่ได้เป็นที่หนึ่งก็ได้แต่เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกไม่ชอบคนที่เขาชนะ
อืม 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 อืม
หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเขาเป็นที่สองเขาอาจจะไม่ได้เกลียดคนที่ได้ที่หนึ่งก็ได้แต่เขาจะ suffer กับตัวเองในขณะที่เขาไม่ได้ที่หนึ่งอย่างที่เคยเป็นมาโดยตลอด
อืม
แต่คนที่แพ้ไม่ได้อะบางทีเขาอาจจะมาในรูปแบบของความรู้สึกด้านลบมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเช่นแบบเขาจะต้องแบบเหมือนมันใช้คำนี้ได้ไหมคะว่าอาจจะเห็นแก่ตัวด้วยซ้ำที่แบบเออเขารู้สึกว่าเขาจะต้องแบบชนะกับทุกอย่างเพราะความพ่ายแพ้มันเท่ากับความล้มเหลวความพ่ายแพ้มันเท่ากับคำตำหนิติเตียนที่จะตามมาหรือแม้กระทั่งความพ่ายแพ้มันทำให้ชีวิตเขาพังลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม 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 อย่างตอนแรกที่พี่อีพูดไปถึงแพ้ไม่เป็นคือไม่ว่าใครจะได้รับคำชมอะไรมันเหมือนการที่แบบเขาอิจฉาริษยาเนาะ
ค่ะ อืมอาจจะมีลึกๆเป็นความรู้สึกแบบนั้นที่มันซ่อนอยู่ข้างในก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แล้วอย่างนี้แพ้ไม่เป็นเนี่ยค่ะมันสามารถเพิ่มความรุนแรงหรือเพิ่มทวีคูณได้ไหมคะ
อืมมันน่าจะเพิ่มได้ในมุมของความรู้สึกมากกว่าคำว่าแพ้ไม่เป็นมากๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอเราพูดถึงความแพ้ไม่เป็นอะไรเงี้ยสิ่งที่มันอยู่ภายใต้ความรู้สึกเหล่านั้นน่าจะเป็นความกดดัน
อืม
ความคาดหวัง การต้องการการยอมรับหรือแม้กระทั่งการที่แบบเขาอยากจะต้องชนะกับทุกอย่างเพื่อไปเติมเต็มในเรื่องของ self esteem หรือการรับรู้คุณค่าในตัวเองของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เวลาที่มีอะไรแบบเนี้ยมันอยู่ภายใต้ความรู้สึกแล้วมันทำให้เรามองว่าเราแพ้ไม่ได้มันก็เป็นตัวหนุนนำทำให้เราแบบต้องพยายามกับทุกๆอย่างให้มันเกิดขึ้นดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ก็แปลว่าแต่ละคนก็มีภายใต้ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะว่าคนคนนั้นเขาเจออะไรมา
อืมแล้วมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกเรื่องก็ได้นะ
อืม อืม
ลองสังเกตดูก็ได้ว่าบางคนอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าอยากชนะกับทุกเรื่องก็ได้แต่เขาอาจจะอยากชนะในมุมมองของการทำงาน
อืม
หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากชนะในมุมมองของการทำงานกับคนนี้จังเลยมันอาจจะแบบไม่ใช่กับทุกเรื่องแต่ว่าในความสัมพันธ์บางคนก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าฉันจะต้องเอาชนะคู่ชีวิตของฉันแต่กับเรื่องงานคือฉันแพ้ไม่ได้เลยบางทีอาจจะต้องดูให้มันลึกลงไปว่าเอ๊ะจริงๆแล้วลึกๆแล้ว
อืม อืม
เขาต้องการอะไรหรือเปล่าที่มันอยู่ลึกๆตรงนั้นเพราะหลายๆคนที่อยากเอาชนะเรื่องงานบางคนก็มาจากพื้นฐานของการที่แบบต้องการความสำเร็จที่มันสูงมากๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไปเติมเต็มแบบความต้องการพื้นฐานของตัวเขาเองอย่างสมมติว่า
อืม
เรามาจากครอบครัวที่แบบไม่ได้แบบมีฐานะมากวันหนึ่งเราอยากประสบความสำเร็จมากๆเราก็จะเกิดความคิดว่าฉันต้องแพ้ไม่ได้ฉันจะต้องเป็นที่หนึ่งเพื่อที่ฉันจะได้มีทุกๆอย่างเหมือนที่ตอนวัยเด็กฉันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม แล้วถ้าอย่างในวัยเด็กเลยอะค่ะภายใต้ความรู้สึกของเขาที่แบบแพ้ไม่เป็นนี่น่าจะเป็นแนวไหนอะคะ
ค่ะ อืม ในวัยเด็กอาจจะมาในรูปแบบของการที่แบบถูกเปรียบเทียบอาจจะมาในรูปแบบของการที่แบบถูกส่งเสริมให้เป็นที่หนึ่งอยู่ตลอดเวลาอย่างที่บอกว่า
อืม อืม
บางทีแค่เอาชนะพี่อะเขาก็รู้สึกว่าโหมันดีจังเลย
อืม
หรือแม้กระทั่งการที่พ่อแม่พูดว่าแบบเออเป็นพี่อะก็ยอมยอมน้องบ้างอันเนี้ยก็กลายเป็นว่าแบบเออพ่อแม่ก็ยอมให้ความคิดเหล่านี้เข้ามาครอบงำตัวเด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วอย่างวัยผู้ใหญ่อะคะที่เขาแบบแพ้ไม่เป็นเลยเนี่ยเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยเขาอาจจะกลัวการเสียหน้าเสียศักดิ์ศรีด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ อืมอาจจะมีส่วนนะแต่จริงๆถ้ามองลึกลงไปการเสียหน้าหรือเสียศักดิ์ศรีมันคงไปกระทบต่อเรื่องของแบบการรับรู้คุณค่าในตัวเองอะ
อืม
เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีคนแบบทำให้เขารู้สึกว่าเขาแพ้แล้วเขาเสียหน้า
ค่ะ
ลึกๆแล้วเขาคงแบบเริ่มตัวเล็กลงเล็กลงเล็กลงจนทำให้เขารู้สึกว่าแบบเออการรับรู้คุณค่าในตัวเองมันต่ำจังเลยมันก็จะสอดคล้องไปกับการที่แบบเขาก็จะเริ่มเห็นศักยภาพของตัวเองได้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม แล้วอย่างเขามีนิสัยแบบเนี้ยค่ะเขารู้ตัวเองไหมว่าเนี่ยฉันมีนิสัยที่แพ้ไม่เป็นนะ
ค่ะ โอ้ตอบยากเหมือนกันนะจริงๆหลายๆคนรู้นะหลายๆคนอาจจะเห็นตัวเองอาจจะไม่ได้ใช้นิยามให้กับตัวเองเป็นคำว่าแพ้ไม่เป็น
อืม ค่ะ
แต่เขาอาจจะแบบให้นิยามกับตัวเองว่าฉันจะต้องประสบความสำเร็จที่สุด
อืม
ฉันจะต้องแบบรวยที่สุด
อืม
ฉันจะต้องแบบเป็นที่หนึ่งกับทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอาจจะนิยามตัวเองไปในรูปแบบนั้นมากกว่าการที่แบบบอกว่าเขาแพ้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แล้วถ้าอย่างคนที่เขาเนี่ยค่ะเขามีเป้าหมายไว้แล้วแล้วเขาไม่สามารถทำได้เขาจะเสียใจแล้วก็ตำหนิตัวเองอย่างที่อังพูดไปตอนแรกป่ะคะ
ค่ะ ก็มีโอกาสเหมือนกันนะ เพราะเขาคงมองว่าแบบมันมีความหมายกับเขาอะแล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาแบบเหมือนไม่ได้อย่างที่หวังอะเขาก็คงแบบกลับมาที่ตัวเองก่อน
อืม
หรือบางคนก็อาจจะแบบมองแล้วโยนความผิดนั้นไปที่คนอื่นก่อนก็ได้ คนที่เขาเลือกตำหนิตัวเองก่อนเขาอาจจะรู้สึกว่ามันดีกว่าก็ได้ในการที่แบบจะบอกแบบนี้กับตัวเองเพื่อให้ตัวเองแบบฮึดสู้ขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้แปลว่าการที่เขาโทษคนอื่นแล้วมันคือเรื่องที่ผิดนะ
อืม
เพราะเขาอาจจะแบบเหมือนเป็นกลไกการป้องกันตัวเองในความรู้สึกผิดหวังหรือความรู้สึกแย่ตรงนั้นของตัวเองก็ได้ค่ะ
อืม แล้วอย่างนี้นิสัยที่เขารู้สึกว่าแพ้ไม่เป็นนะคะมีข้อดีข้อเสียยังไง
อืมจริงๆเราแพ้บ้างเนี่ยมันก็อาจจะเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะที่ทำให้เราแบบอย่างน้อยเราได้เรียนรู้ชีวิตอะ
อืม
คือชีวิตเราแบบ มันจะชนะกับทุกอย่างอะมันเป็นไปได้แต่มันอาจจะยากแล้วมันใช้ความพยายามมากๆข้อดีข้อแรกสำหรับตัวพี่เองพี่รู้สึกว่ามันคือประสบการณ์หนึ่งที่มันจะทำให้เราเติบโตขึ้นจากความผิดพลาดที่มันเกิด
อืม อืม
บางทีเราอาจจะแบบไม่เคยมองเห็นเลยว่าความรู้สึกเจ็บปวดจากความพ่ายแพ้มันเป็นยังไงอะจนวันหนึ่งเราได้ไปเกิด การแบบพ่ายแพ้จริงๆแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละชีวิตเออมันเจ็บได้เนาะมันล้มได้เฮ้ยมันมีแผลแล้วมันเป็นร่องรอยของประสบการณ์ที่มันจะทำให้เราแบบเติบโตและเรียนรู้ว่าเราจะไม่ผิดพลาดกับเรื่องนั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม แล้วถ้าถึงวันหนึ่งแล้วค่ะเขาเกิดจะต้องยอมแพ้ขึ้นมาเนี่ยมันจะส่งผลดีต่อสุขภาพยังไงของเขาได้บ้าง
ค่ะ จริงๆการแพ้ก็คือแพ้เนาะไม่แน่ใจว่าเขาแข่งกับอะไรเนาะหลายๆคนอาจจะแข่งกับตัวเองก็ได้ที่แบบรู้สึกว่าเออมันแพ้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่การที่เราแพ้มันไม่ได้แปลว่าอีกฝั่งหนึ่งชนะอะ
อืม อืม
เออหรือว่าการที่เราพ่ายแพ้มันไม่ได้แปลว่าเรากำลังจะแบบล้มเหลวหรือชีวิตนี้เรากำลังจะพังลงอะไรอย่างเงี้ยแต่มันอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่บอกเราว่า เฮ้ยมันต้องกลับมาดูแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเองอะไรเงี้ยอย่างแรกเลยอาจจะต้องอนุญาตให้ตัวเองแพ้ได้ก่อนนะ
อืม
อืมเพราะแพ้ก็คือแพ้อะเออแล้วถ้าเราเริ่มอนุญาตให้ตัวเองเรียนรู้คำว่าเราแพ้ได้เรายอมได้อะเราก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ต้องตึงเครียดกับทุกเรื่องไม่ต้องกดดันตัวเองกับทุกเรื่องไม่ต้องคาดหวังกับตัวเองในทุกๆเรื่องก็ได้อะไรเงี้ยแล้วหลังจากที่เราเริ่มอนุญาตให้ตัวเองแบบรู้สึกว่ามันแพ้ได้แล้วอยู่กับอารมณ์ตรงนั้นของตัวเองนิดนึงสมมติว่าเราแพ้แล้วมันทำให้เรารู้สึกยังไงนะ
อืม
เออหรือแบบเราแพ้แล้วมันแย่จังเลยมันแย่ยังไงนะอยู่กับอารมณ์ตรงนั้นของตัวเองให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยพยายามไม่หลีกหนีความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเนาะเพราะไม่งั้นน่ะเราจะไม่ได้เรียนรู้เลยว่าไอ้ความเจ็บปวดนั้นมันมีหน้าตาเป็นยังไงนะแล้วเราจะแบบไปต่อกับมันได้ยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 เรียกได้ว่าลิ้มรสความเจ็บปวดบ้างก็ได้เนาะเพราะบางทีถ้าสมมติเราแบบที่หนึ่งที่หนึ่งหรือว่าประสบความสำเร็จในทุกเรื่องเราก็จะลิ้มรสแต่ความสำเร็จเนาะแต่ยังไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วการผิดหวังมันก็อาจจะมีความสุขเล็กๆบางอย่างหรือมีอะไรบางอย่างหรือความเศร้าก็อาจจะมีประโยชน์บ้างก็ได้
อืม ใช่ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืมมันคงให้เราได้เรียนรู้อีกมุมหนึ่งของชีวิตอะเพราะถ้าเราไม่รู้จักคำว่าเจ็บปวดเลยเราจะไม่มีทางเข้าใจคนอื่นด้วยซ้ำว่า
อืม ใช่
คนเนี้ยเพราะอะไรเขาถึงเจ็บปวดได้ขนาดนี้ถ้าวันหนึ่งเราไม่เคยแพ้แล้วเจ็บปวดแบบนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม มันก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งที่เราแบบได้รู้ว่าเอ๊ะเขาเจ็บปวดมันเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าเราก็เคยเจ็บปวดเหมือนกันอืม
อืม ค่ะ ใช่เลยค่ะน้องอางเป็นแบบนั้น
แล้วเราควรทำยังไงคะถ้าสมมติว่าเรายอมแพ้ไม่เป็น
อืมอย่างแรกต้องทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนอะว่ามันแพ้แล้วมันเป็นยังไง ทำความเข้าใจกับตัวเองนิดหนึ่งว่าแพ้มันกระทบเรายังไง แล้วเราชนะมันดีกับเรายังไงอะ
อืม
ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนถ้าเราอยากนิยามคำว่าแพ้กับชนะ เราอาจจะต้องเข้าใจด้วยตัวเองก่อนว่ามันนำไปสู่ความคิดอะไรความรู้สึกอะไรกับตัวเองและยอมรับกับมันตรงนั้นก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วทุกๆคนต้องมีโมเมนต์แบบนี้แหละ
อืม
หลังจากที่เราเริ่มทำความเข้าใจกับมันแล้วลองหาข้อดีให้หน่อยว่าการที่เราแพ้ไม่เป็นแล้วมันต้องเจ็บมันเป็นยังไงนะมันถึงทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องแพ้ไม่ได้เลยอะมันดีกับเรายังไงบ้างกับการที่เรามีมุมมองความคิดแบบนี้บางทีอาจจะต้องชั่งน้ำหนักหน่อยนะเพราะบางทีเรารู้สึกว่าหลายๆคนก็จะรู้สึกว่ามันดีนะการที่เราแบบมี
อืม
เขาเรียกอะไรมีทัศนคติว่าเราแพ้ไม่ได้มันจะทำให้เรามีแรงจูงใจในการทำบางสิ่งบางอย่าง
อืม
อันนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหาข้อดีแล้วของความคิดนี้แล้วมันไม่เจอเลยอะบางทีเราอาจจะต้องมาจัดการกับตัวเองแล้วว่า เออหรือจริงๆแล้วเราลองแพ้ดูบ้างก็ได้เออลองหาความคิดใหม่ๆให้กับตัวเองหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเองเราถึงจะยอมรับกับตรงนั้นไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วจริงๆแล้วการแบบลดการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะบางทีมันจะช่วยให้เรารู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่ต้องแข่งขันนะเราก็จะรู้สึกว่าแค่แข่งกับตัวเองมันก็เหนื่อยแล้วเราสู้กับตัวเองมันก็แบบเออเหนื่อยล้ามากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะต้องดูด้วยว่าเรากำลังเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นหรือเปล่าแล้วก็ค่อยๆเบาตรงนั้นของตัวเองลงหรือบางทีเราอาจจะแบบถ้าเราอยู่ในรูปแบบของการที่แบบเราชื่นชอบความสมบูรณ์แบบมาก
อืม ใช่
แล้วก็จะเปลี่ยนความสมบูรณ์แบบที่เราต้องการตรงนั้นมาเป็นลักษณะของการทำงานที่มันละเอียดรอบคอบให้มันมากขึ้น
อืม
ลดความคาดหวังต่อการทำงานลงแต่ทำงานด้วยความรอบคอบเพื่อไม่ให้งานมันเกิดข้อผิดพลาดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนรู้สึกว่าชอบยังไงก็ยังชอบความแข่งขันอยู่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็แข่งขันก็ได้แต่แข่งขันในภายใต้เงื่อนไขของการแข่งกับตัวเองอะ
อืม อืม
ทำยังไงเราจะพัฒนาตัวเองได้เราไม่อยากแพ้ก็จริงเราอยากแข่งขันอยู่ตลอดเวลาแต่ถามตัวเองหรือยังว่าเรากำลังแข่งอยู่กับใคร
อืม อืม
ถ้าเรารู้สึกว่าการแข่งขันนั้นมันแบบ มันแข่งแล้วมันไม่ได้อะไรดีขึ้นมาเราอาจจะต้องแบบเปลี่ยนแรงจูงใจของการอยากแข่งขันเป็นการแบบฉันยังคงแข่งขันอยู่แต่เป็นการแข่งขันกับตัวเองในการฮิตเป้าหรือว่าแบบการทำยังไงให้ตัวเองไปถึงเป้าหมายของตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือถ้าท้ายที่สุดแล้วเรารู้สึกว่าก็ยังคงอยากมีความคิดแบบนี้อยู่ยังอยากเป็นแบบนี้อยู่บางทีเราต้องหาเวในการแบบ แพ้อย่างชาญฉลาดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยกับตัวเองเนี่ยเช่นแบบ เออบางทีอาจจะแบบอะมันอาจจะยอมไม่ได้ซะทีเดียวแต่เราอาจจะค่อยๆค่อยๆมองว่าอีกคนนึงเป็นยังไงอะ
อืม
เพื่อให้เราค่อยๆทำความเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่เราแบบยึดมั่นถือมั่นอยู่ตรงเนี้ยมันกระทบกับตัวเราจริงๆไหมหรือมันแค่อาจจะเป็นแค่ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเอาชนะมันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเชื่อว่าแบบฟ้าหลังฝนนะมันมีเมฆที่มันทำให้มันสดใสอยู่แล้ว
สวยใช่
แม้วันหนึ่งที่เราแพ้สุดท้ายแล้วเราจะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากความพ่ายแพ้ของตัวเองอะค่ะอืม
อืมและอย่างเมื่อกี้ที่เราพูดไปก็คือกรณีที่เรารู้มีลักษณะแบบนั้นหรือนิสัยที่แพ้ไม่เป็นแต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งคือคนใกล้ตัวเป็นคนที่นิสัยแพ้ไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะเราจะรับมือกับเขายังไงดี
ค่ะ อืมอืม ค่ะ จริงๆเราอาจจะไม่ต้องรับมืออะไรเลยด้วยซ้ำเพราะเราไม่ต้องไปแข่งกับเขาเราแค่รับรู้ว่าเขาเป็นคนที่ชอบแข่งขันและรู้สึกว่าเขาพ่ายแพ้ไม่เป็น
อืม อืม อืม
เราก็แค่รับรู้แล้วทำความเข้าใจว่าอ๋อคนเนี้ยเป็นแบบนี้แหละ
อืม
จริงๆเราไม่ต้องเอาตัวเองไปแบบเหมือนเรียกว่าอะไรไปสู้กับเขาด้วยซ้ำหรือไม่จำเป็นต้องเอาไป support พฤติกรรมนั้นของเขาก็ได้
อืม อืม
แต่เพียงแต่ว่าโอเคฉันรู้แล้วว่าเธอเป็นคนแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะทำให้เราเข้าใจในสิ่งที่เขาพยายามแสดงออกเพื่อเอาชนะเราอยู่ตลอดเวลาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม จริงๆเรื่องแบบเนี้ยมันมีได้นะคะแต่ต้องแบบอยู่ในความพอเหมาะพอควรเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะน้องอัง
เพราะไม่ใช่กับทุกเรื่องเลยอย่างพี่อีฟถ้าสมมติว่าเรื่องแพ้ไม่เป็นนี่พี่อีฟเป็นเรื่องไหนคะ
อืถ้าเป็นสมัยเรียนน่าจะเป็นเรื่องของการที่แบบ การทำกิจกรรมมั้ง เพราะว่าแบบพี่โตมาด้วยแบบเป็นเด็กกิจกรรมตั้งแต่มัธยมอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าแบบ
อืม ค่ะ
เอออยากจะให้โรงเรียนตัวเองดีๆแบบเก่ง
อืม
ต้องชนะทุกโรงเรียนอะไรเงี้ยอาจจะมาในรูปแบบของการชอบแข่งขันอะไรเงี้ยแต่พอโตมาหน่อยก็จะเริ่มรู้สึกว่าแบบต้องการความสำเร็จที่มันสูงมากอะไรเงี้ยบางทีก็จะรู้สึกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่แบบมันทำไม่ได้เออแบบเออทำไมต้องแพ้ด้วยอะไรเงี้ยมันก็มีความรู้สึกแบบนี้
อา อืม อืม
แต่ท้ายที่สุดแล้วก็อย่างที่แบบแนะนำคุณผู้ฟังไปว่าบางทีเราต้องกลับมาทบทวนก่อนว่าแพ้แล้วมันยังไงนะ
อืม
เอออีฟแบบแกแพ้แล้วแกรู้สึกอะไรมันแบบมันกำลังดีกับแกอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่จะแบบทบทวนกับตัวเองมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะมีลักษณะนิสัยแบบที่เราพูดไปหรือเปล่าคือแพ้ไม่เป็นอย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไปนะคะเพราะจริงๆแล้วอะค่ะการพ่ายแพ้มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายเลยเสียทีเดียวเพราะจริงๆแล้วอะค่ะการที่เรายอมแพ้มันไม่ได้หมายความว่าเราจะเสียสิ่งนั้นไปในบางครั้งเราอาจจะได้สิ่งที่มันมีค่าที่เราไม่เคยรับรู้เลยก็ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างคะถ้าชอบพวกเราสองคนก็อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้อังกับพี่ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ